หวีดปู่นะคะ ปุ้งปุ้ง บ๊ายบาย
มีมีคนถ่ายรถด้วย
ไปแล้ว บ๊ายบาย หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าอีกแล้ว เริ่มรอ เขาจะ ก็ค่ะ ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานี คอเอ้ยเชียงรากน้อยไปแล้วจะหยุดรับส่งที่คลองพุทราเป็นสถานีต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรารอขบวนที่สองสามสามนะคะทำโดยสี่ห้าหนึ่งโหดนะคะทุกคน เดี๋ยวเรารอก่อนแป๊บ